ไปดูกันเลยค่ะ ของเด็ดร้านโดนค่ะ
อันน่ะ
มาแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋าเรามากินเครื่องแกงใบกัญชากันเถอะโขกลงไป โขกลงไปในน้ำพริกนี
จัดไป่เลยทานได้แล้วตอนนี้ไม่ผิดกฎหมายนะครับ
กินแล้วลมดีเลยจ้า
ใช่
ถึงว่าทำไมแกงส้มชามนี้หรือว่าแกงใดๆชามนี้อุ้ยอร่อย
เนาะ
<laughs> กินแล้วเพลินหัวเราะกันใหญ่นะ
ไปหัวเราะกันเอิร์กอา
เครื่องแกงใบกัญชาค่ะอันนี้เป็นสูตรปักใต้นะเพราะฉะนั้นเรา
ครับ
confirm ความจัดจ้านและความแซ่บรสชาติจะจัดจ้านเกินใครนะคะผสมเนี่ยก็มีกะปินะ
อ่า
พร้อมปรุงค่ะและแน่นอนต้องมีใบกัญชาล่ะ
นี
นะแล้วคุณจะเลือกได้มีทั้งแบบกะทิแกงส้มแกงพริกอะไรอย่างเงี้ย
่ ครับ
ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่จังหวัดตรังเขานำมาชูรสชาติอาหารจานโปรดของแต่ละบ้านเนี่ยนะ
อืม
แน่นอนว่าต้องอร่อยแล้วก็ใส่กัญชาในปริมาณที่เหมาะสมแน่นอนอย่างเช่นเมนูที่เห็นตรงหน้านี้คือแกงส้มปลาหมอ
อืม ครับ
ใส่สับปะรดลงไปด้วยอร่อยจัดจ้านลงตัว
อืม อ่า
นี่ ไอเดียจากคุณศิววงศ์นวลสุวรรณค่ะประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่จังหวัดตรัง
นี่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  โอ้สูงท่วมหัวท่วมหูเลยนะ
ปลูกเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราวมีเรือนเพาะปลูกส่วนตัวนะ
มันต้องทำถูกต้องอ่ะ
ใช่
อืม
ค่ะก็เลยมาเล่าให้เราฟังบอกว่าสมาชิกกลุ่มประกอบอาชีพทำสวนยางพาราเป็นหลักถูกไหมล่ะ
ครับ
ต่อมาค่ะก็มีการปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์
ครับ
ก็เลยนำกัญชามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างเช่นกัญชาดองน้ำผึ้ง
อืม
ชาใบกัญชา
โอ้
น้ำใบกัญชาพร้อมดื่ม
ครับ
ล่าสุดคืออันนี้เลยเครื่องแกงใบกัญชา
อืม
แล้วก็เครื่องแกงนี้รับรอง confirm ความอร่อย ตามแบบฉบับชาวปากใต้
อ่า
เป็นการชูรสชาติให้แกงของคุณนั้นอร่อยเด็ดยิ่งนักนะคะ
ครับ
จุดเด่นก็ต้องตำด้วยมืออย่างนี้ละค่ะนี่ค่ะ
อืมโอ้โหโขกเองตำเองเลยเนาะ
โขกกันปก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 อย่างนี้เลยนะคะใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นมีตะไคร้พริกแห้งกระเทียมขมิ้นพริกไทยเกลือหอมกะปิ
อืม
เปิดตลาดได้ไม่นานนะคุณแต่กระแสตอบรับอู้ดีงามค่ะมีคนกลับมาซื้อซ้ำเยอะเลยเพราะสนใจในความแซ่บนะคะ
ครับ ครับ
ฟังคุณศิววงศ์หน่อยค่ะเชิญค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเราที่ใหม่ล่าสุดก็คือเป็นเครื่องแกงจากใบกัญชานะครับซึ่งตอนนี้ก็ ตลาดก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับเครื่องแกงใบกัญชาก็เป็นเครื่องแกงสูตรปักใต้นะครับที่เราได้ประยุกต์มาจากเครื่องแกงสูตรปักใต้โดยทั่วๆไปนะครับก็นำส่วนผสมของใบกัญชามาเป็นส่วนผสมหนึ่งของเครื่องแกงนะครับก็ช่วยในการปรุงรสอาหารให้มีความน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับมีคนเอาไป ซื้อไปลองทานนะครับแล้วกลับมาซื้อใหม่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
อ่า
หลายคนอยากลองชิมละราคาขึ้นให้หน้าจอแล้วจ้ะ
นี่นี่อุ้ย
นี่นะคะ
ไม่แพงเลยอ่ะ
ไม่แพงเนาะ
โอ้ไม่แพงเลย
เครื่องแกงใบกัญชา3ชนิดขายถุงละ12แต่ถ้าซื้อเป็นปุกคุ้มกว่า 130แต่อยู่ได้นานกว่าเนาะ
อ๋อใช่เบลอเลย
อ่ะ ค่ะสนใจผลิตภัณฑ์รักกัน นอจุดติดต่อวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองตรังได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ก็คือ 0619826298 รายละเอียดเพิ่มเติมดูในเพจปากท้องต้องรู้ได้เลยค่ะ
ครับ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม